สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมนะ สวัสดีด้วยนะครับผม อันนี้คือยังไงเนี่ย เข้าใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เข้าใหม่
เข้าใหม่คือ
ทรงเชงสวยมาก
ทรงเชงสวยมาก เอาจริงๆคือ ที่แรกก็จะเก็บไปใช้เองแต่ไม่ได้เนาะ เราพูดไปแล้วเราเอามาขายให้
ใช่
เอฟ ซี จะสวยแค่ไหนเราก็ต้องมาขายเพราะว่าเราบอกว่าเอามาขายตั้งแต่คลิปที่เราไปเอามาเนาะใครยังไม่ดูก็ตัวไอด้านบนนะ
ใช่
เราได้บอก เอฟ ซี ไปแล้วว่าเราจะขายเนาะ ก็เลยต้องขายนะ ผมคันนี้ก็คือ ยังไงอะ
ทรงเชงสีโดนใจ
ทรงเชง บอกเลยว่าสีนี้ไม่ค่อยได้เข้าบ่อยเนาะ ส่วนมากมีแต่สี
นานๆทีจะเข้าทีหนึ่ง
นานๆจะเข้าคือใครได้ไปคือบอกเลยว่าคุ้ม
ถ้าสีเขาเข้ามาทีไรนี่บอ
แป๊บเดียว
ลงปุ๊บไปปั๊บเลยนะ
แป๊บเดียว ใครเห็นคลิปนี้แล้วอยากจะได้ทรงเชงแบบ
ทักมาแล้วไม่ปิดก็ไม่ได้
ไม่ได้อีกนะ มาทำมาถามนั่นถามนี่นี่ เจอคนมาทีหลังพี่ผมเอาผมปิดเรียบร้อยนี่แพ้คนนั้นนะผมจะบอกให้ แต่งทุกอย่างตั้งแต่บนลนล่างล่างไปหา มันแต่งหมดแล้วอ่ะ คือมันพร้อมขับแล้วเนาะ
แต่งอันนี้เป็นรถเจ้าของขายเองนะคะขายเองเนื่องจาก
สวยสวย ใช่ เอ่อเจ้าของมีเหตุจำเป็นครับ
ใช่
ที่ต้องขายเพราะว่าแต่ใจจริงไม่อยากจะขายเลยนะ
ใช่ เพราะว่าพี่เขาจอดไว้ในบ้านนะคะ
เสียดายมาก
จอดไว้รักษา รักมากรถคันนี้
จอดเอารถจอดไว้ในบ้านเครื่องเพิ่งทำเครื่องเสร็จแล้วก็แต่งจอดไว้ในบ้าน
ใช่
แต่ไม่ค่อยได้ขับ แล้วเจ้าของรถไปทำงานเนาะ
ใช
แล้วก็แบบไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็แบบใจจริงไม่อยากขายเนาะเขาเห็นเราแชทคุยกันอะไรนี่แหละตอนแกแกบอก
่ ใช่เพราะเขามีความจำเป็น
มีความจำเป็น
พี่แกแอบตกใจอยู่ค่ะ
แอบตกใจใจหายด้วยแหละไม่อยากจะขายนะแต่จำเป็นเนาะ
ใช่ ใช่
ใครได้ไปคันนี้คือว่าคุ้ม เครื่องที่แกเพิ่งทำให้ใหม่ แต่งขนาดของแต่งรวมทำเครื่องนี้ น่าจะแพงกว่าราคารถที่เราเปิดไว้นะผมจะบอกให้ เอาจริงๆ
ใช่
เออ
อ่ะรีวิวหน่อยพี่ไฟ
แต่ผมไม่ได้บวกเพิ่มอะไรพี่อันนี้ต้องแต่งต้องเพิ่มไม่ไม่เอา ผมขายราคาไหนก็ราคานั้นไปรีวิว
ก็จะมีรอยนิดนึงนะคะตามใช
มันเป็นรถมือสองเราไม่ชอบเราอยากใส่ชุดชุดเฟรมแต่งมันก็มีนะ
่ เครื่องใหม่นะคะแล้วก็
เครื่องทำให้ใหม่ครับผมเนี่ย เงาเงาดำๆเนี่ยครับผมล้อดูซี่ลวดนะผมดูโช้คกึ่งนะผมเนี่ยดูเจาะนะครับผมนะมาดูรีวิวให้ดูไป
นะคะ
ท่อก็เป็นท่อเขาเรียกว่าท่ออะไรท่อย่นเหรออามย่อท่อย่นเออ
อามย่อท่อย่น <laughs> ใช่ไหม
ทรงเชงครับผมนี่ อือหือที่แรก
คันนี้
ขนาดพ่อยังจะว่าว่าจะเอาไปใช้เลยไม่ต้องขายหรอกนะไม่ได้ครับผมเราได้บอก
ใช่
เอฟ ซี ไว้แล้วว่าเราจะขายเนาะอ่ะเดิน
ทรงสวยมาก
ใช่เดินเอาพา เอฟ ซี เดินรอบๆไปโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงคันนี้
ดูสวยมากเลยนะแต่งทุกอย่างนะคะนะ
คันไหนสวยก็บอกว่าสวยคันไหนต้องเก็บงานก็บอกเก็บงาน แต่คันนี้คือซื้อไปแล้วก็คือ ขับได้เลย
ใช่
คันไหนขับก็บอกขับคันไหนต้องไม่เก็บงานผมก็บอกผมบอกทุกครั้งแหละครับผมนะ
ก็จะได้ตามนี้เลยนะ
ร้านซื้อซื้อรถที่ร้านผมผมบอกเลยขนาดลูกผมส่งให้โอ้โหเป็นโลๆแล้วเนาะเราไม่ได้แพงไม่ได้กักอะไรนะเอาจริงๆเราขายของเราส่งให้หมดไม่ใช่ว่ามีสองสามรูปแล้วส่งรูปไม่เราถ่ายให้รัวๆเลยครับผมนั่นนี่นะ
ใช่ ใช่
อือหือมันสวยแต่ตรงนี้
พี่ไฟตรงนี้หน่อยค่ะนี่
อันนี้คือวัยรุ่นทรงเชง
ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะ
ไม่มีสตาร์ทกี่คีย์ได้แต่
พี่เขาตั้งใจเอาออก
เพราะว่าเขาเรียกเรือนไม้มันใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเราอยากอยากจะใส่ใหม่ผมแนะนำซื้อเป็น
ใช่
แอล อี ดี ไปเลย ไม่กี่บาทเองเป็น
ใช่
แอล อี ดี เปิดไฟปุ๊บแสงขึ้นเหมือนที่เขาอ่ะหินๆกันใช่ใช่เป็นเป็น
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยใช่
แอล อี ดี ดีกว่านะ ให้ไปเก็บงานดอกใช่มันจะเท่กว่านะเป็นมันเป็น
เทเข้าไปอีก
แอล อี ดี เป็นดิจิตอลเลย จะวัดเป็นเป็น
อันนี้ ก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานลั่นๆเหมือนเดิมนะคะแค่เขาเอาออกเฉยๆไม่ได้มีผลอะไร
ไม่มี มันลั่นเหมือนเดิมใช่ครับเขาออกเฉยๆครับผมเนี่ยนะเอาไปทำงานเอาไปเก็บเอาแต่ส่วนมากเป็นรุ่นทรงเชงไม่ใส่นี่ดูได้ละ
เครื่องสวย
ผมจะบอกอะไรแค่เบาะนะแค่เบาะก็สวยแล้วเนี่ยเพื่อนๆดู
ๆใช่
เบาะนี้ทำมาใหม่ด้วยเห็นไหมแค่เบาะก็สวยแล้ว
สวย ดูจากการแทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยพี่เขา
แค่เบาะก็สวยแล้วผมบอกแค่นี้นะผมบอกแค่เบาะก็สวยแล้วคันนี้สวยครบคือเอาไปขี่ได้เลยแหละไม่ต้องทำอะไรแล้วเอาไปขี่เอาไปขับได้เลยนะไม่ต้องทำอะไรคันนี้ก็ไม่ได้ทำเครื่องเพราะว่าเครื่องพี่เขาเพิ่งทำให้คันไหน
ใช่เบาะสวยๆเลย ใช่
คันไหนที่ไปเก็บงานก็อีกราคาหนึ่งเนาะคันไหนที่แบบอ่าพร้อมขับพร้อมแบนก็อีกราคาหนึ่งนะผมจะบอก
ใช่ ถ้าราคาสูงแปลว่าคันนั้นเครื่องดีสีดีสีสวย
ก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะผมคันไหนที่แบบเออพี่ตรงนี้มันมีตำหนิตำหนิบ้างอันนี้ก็บางทีมันเก็บงานได้เราก็ให้ลูกค้าไปเก็บงานเอาดีกว่าเนาะเพื่อที่งบไม่บานปลายนะแต่คันนี้คือพี่เขาทำให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่ แอดมินแอบใจหวั่นว่าลงปุ๊บแล้วจะไปปั๊ม
เออจะทันไหมนี่คนคนคนที่ดูนี่จะทันไหมนะถ้าอยากได้สนใจรีบทักแชทมานะไม่ไม่
ใช่
ไม่ทักมานี่ไม่ได้ซื้อนะเออถ้าทักมานี่ต้องต้องต้องอันนี้นะไม่ได้ทักมาอันนี้ไม่ได้นะแพ้คนมาทีหลังนะ
ทักมา ไม่โอนยอดปิดก็ไม่ได้อีกนะคะ
ไม่ได้นะแพ้คนมาทีหลังนะครับผมนะหลายคนนะผมหลายเคสเจอถามคุยกับแอดมินอยู่ปุ๊บอีกคนนึงมาพี่ผมเอาปิดปุ๊บเรียบร้อย
ใช่ ทักปุ๊บปั๊บอีกคนมาพี่เอาปิดปุ๊บจบ
ไม่ทันคนที่คุยก่อนไม่ทันเพราะว่าคนมาทีหลัง เขาแซงทางโค้งอ่ะ
<laughs>
เป็นไง คันนี้ยังไม่สตาร์ทเนาะมา
ใช่ค่ะสตาร์ทหน่อยค่ะ
สตาร์ทให้ฟัง ห้าสามลั่นลั่นทรงเชงอ่ะมันเท่แล้วนะเนี่ยขับไปเลยไปจอดหน้าโรงเรียนอย่างเงี้ย
โอ้
เท่แล้ว
สาวมอง
สาวมอง
กรี๊ด
จอดจอดหน้าโรงเรียนตัวเองก็ได้อย่าไปจอดหน้าโรงเรียนอื่นนะ เออ
<laughs>
เขาจะอือหือมัน
เขาจะโค้งคิงเอาใช่ไหม
เออทำเอ้ามันมันรถมันเท่กว่ากว่าเรานะ มีติดมือ
มาดูค่ะ
ลั่น
เอาพอแล้วค่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่เอาพอแล้ว ไม่อยากสตาร์ทรถเจ้าของใหม่นานครับผมนะอ่า ไม่รู้แหละว่าใครจะได้เป็นเจ้าของแต่ที่แน่ๆคือที่ได้นี้ไปว่าจะเก็บไว้แต่แต่ไม่เอาละให้
ตื่นเต้นแทนนะตอนนี้
เอฟ ซี ดีกว่าเนาะตื่นเต้นแทนนะใครที่ได้เป็นเจ้าของใหม่เอาไปขับหล่อๆเท่ๆได้เลยคันนี้เปิดราคาอยู่ที่
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองเอาไปเลยสภาพนี้ไม่ได้ถอดไม่อะไรให้นะผมให้ไปแบบนี้เลยนะแต่งให้แบบนี้คือแบบ
ใช่
ให้ไปหมดเลยทั้งท่อทั้ง
ถ่ายแบบไหนก็คือให้แบบนั้นนะคะ
ให้แบบนี้ไปเลยนะครับผมนะไม่มีร้านผมไม่มีถอดไม่ต้องเก็บอันนั้นไม่ไม่ครับผมให้ไปหมดเลยให้แบบนี้ไปเลยนะ ดีใจแทนเจ้าของคนใหม่เว้ย นานๆทีรถเราจะได้แบบ
สีสวย
เชงแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบเชงแบบเต็มระบบนะมีแต่เชงที่แบบไม่เต็มระบบก็คือบางคันเชงแต่เชงแต่ไม่ดุมย่อนะ
แบบ ใช่ ใช่
ท่อไม่ย่นแต่อาร์มเชงแต่นี่ก็คือเต็มระบบแล้ว
เต็มระบบสีสวยอีกอุ
เออ สีสวย้อีกก็คือคันนี้คือเชงเต็มระบบใครที่ได้ไป
ย
ดีใจกับเจ้าของใหม่ด้วยนะถ้าคนที่ได้นะโอ้คันนี้พี่ไฟบอกเลยว่าคือ
ใช่
คุ้มแล้วล่ะได้ไปคือคุ้มแล้วเออมันทำอะไรแล้วเนาะ
ใช่
ร้อนไหมแอดมินถ้าร้อนเข้ามาข้างในก่อน คุยกับเอฟ
ไม่ร้อนค่ะเพื่อ
ซี หน่อยจะ
เอฟซี
ไม่ร้อน
แอดมินทำได้
ไม่ร้อนก็อยู่ตรงนั้นไปนะครับผมนะอยู่สักสามชั่วโมงไปเลยรอเอฟ
โอ้
ซี ก็คือแบบ ยังไงล่ะมันสูดแล้วเนาะ มันไม่ได้ทำอะไรแล้วคันนี้นี่ก็คือพร้อมขับเลยเนาะ
ใช่
ขับไปโรงเรียนก็เท่ ขับไปรับสาวก็เก๋ทรงเชงลูกห้าสามล้านพี่ไฟมาแล้วมาแล้วครับผมนะ
ขี่ผ่านปุ๊บนี่โอ้สาวมองตึมข้อละลั่นเลย
โอ้ยมันเท่ มันเท่ เออเด็กมปลาย มัธยมเนี่ยชอบมากเลย เอฟ ซี พี่ไฟเนี่ยชอบมากรุ่นแบบนี้นะถ้าเห็นแล้ว
ใช่
แชร์คลิปนี้ไปให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองดูอยากได้แบบนี้ชอบแบบนี้ให้ท่านซื้อให้นะทักมาหาแฟนเพจ Facebook พี่ไฟมาแล้วได้เลยนะผมนะ นี่อยากจะได้ราคาเท่าไหร่อีกสักรอบนึงอีก
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยโอ้โหค่ารวมทำเครื่องกับรวมแต่งนี่ ราคารถกับราคาแต่งเนี่ยสูสีกันนะเฮ้ย เป็นไงล่ะ ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe พี่ไฟด้วยนะ เป็นกำลังใจนะอุตส่าห์ไปหามาเนาะดึกๆดื่นๆเนาะเราวิ่งไปหาเมื่อคืนเนาะโอเคผมอย่าลืมฝากกดไลค์กด
ใช่
subscribe ด้วยนะคลิปหน้าจะพาดูรุ่นอะไรอย่าลืมฝากติดตามนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย